ดูว่าจะต้านไหวหรือเปล่านะครับอาวุธจะเด็ดขนาดไหนกิบเพนสลับขาดันแทงซ้ายฟันศอกซ้ายอ้าวแต่กาปีน้อยฟันศอกขวาคืนมา โอ้มันหยดติ่งกับคู่นี้ สลับขาแทงไงครับ พยายามมาเดินฮุกซ้ายโดนแข้งซ้ายทีหนึ่ง โอ้ย โอ้เสียงไพเราะเสาะสนอโสดแข้งขวาครับอัปคัดซ้าย ตี นะครับ ฟิตซ้อมถึงบำรุงถึงไม่มีหมดคุณเบกกี้
มาแล้วครับมากิฟเฟน กิฟเพนกิฟเพน กิฟเพนนะครับเขาเรียกว่าความเร็วสูงนะครับโอ้โหเตะขวาเตะซ้ายฟันศอก แต่ว่ากลางปีน้อยครับไม่ไปนะครับหายใจแบบลดต้นคอเลยเดินบุกเข้าไปครับกลางปีน้อย เนี่ยนะครับ
กลางเวทีถีบยาวๆกิฟเพนวันนี้ยกนี้ฉายเลยครับ อาวุธได้เยอะครับยกนี้ดันเตะซ้ายโดนหมัดขวา
ดีเอ้าซ้ายไปทีนึงครับแหมเอาจังหวะครับจังหวะขวางหน้าดัน
อาวุธยังไม่ชัดเท่าไหร่ครับกลางปีน้อยแต่ว่าได้ลูกเดินนะครับ กีเพนได้อาวุธออกซ้ายออกลีลาดันแทงเตะซ้าย วางแข้งขวาเอา ล็อกมา ล็อกกลางปีน้อย โอ้โห ลูกนี้สวยงามครับ แม่พลิกเข้าเหลี่ยมซ้ายครับแทงจักกันไปครับเอา
แม่
มีศอกครับกังปีน้อยเอาครับโดนไม่สะดุ้ง แฟนๆจะได้จำชื่อครับกังปีน้อย กิฟเฟนคุณพิเชษ
จิบเพนจิบเพน
กิฟเพนกิฟเพนนะ
จิบเพน ไม่ใช่เฟ้นจิบเพนนะฮะ
นั่นโอ้ วางแข้ง เตะมาเตะมากังปีน้อยบอกเตะมาผมทนได้ผมทนได้คุณเบกกี้
เอาฟันอีกแล้วครับตีเข่าขวานะครับกามีน้อยใช้เข่าซ้ายพร้อมด้วยบอสสมหมายสุเมตาประธานกลุ่มพลังใหม่ให้การสนับสนุนครับ
โอ้โห ทั้งเตะทั้งสับทั้งหักครับเอาครับ ประตูเดียวครับกลางปีน้อย จะถึงตัวหรือเปล่าครับกิฟเพนไม่เล่นด้วยเลยนะครับ วางขวาออกข้างถีบซ้ายไปเรื่อยครับใช้พื้นที่เวทีมาตรฐาน เดินอีกเบียดไปไม่ท้อสักอย่างคุณพิเชษสนุกมากนะครับคู่นี้แล้วอาวุธรุนแรงครับ โอ้วันนี้ต้องบอกว่า footwork สเต็ปเท้าเข้าออก
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับติดตามชม